ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกมัมบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องพระมหาชนกคงไม่พลาดท่าเหมือนเมื่อวันก่อนความจริงเมื่อวันก่อนเข้าใจว่าจะเป็นเล่าเรื่องสวรรค์สามเรื่องหาเหตุต้นเหตุของสวรรค์สามมาเนื่องในความกตัญญูรู้คุณ แต่บังเอิญมือไม่ดีเอาเรื่องสวนนสามไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบคว้าม,มาได้เป็นมหาชนกตอนเล่าไม่เด่นดูต้องสือเพลินไปแต่ก็ไม่เป็นไรต้องขอภยัยแล้วก็ดีเหมือนกันจะได้ทราบว่าคนที่มีความดีมีความกตออัญญูกตเวทีพระพุทธเจ้าสรรเสริญยังไง เราเลาเรื่องต่อไปว่าท่านพระราชาองค์ใหม่คือกลายเป็นคนหูเบาแต่ตมาคิดว่าหูหนักแกหนักเพราะอะไรหนักเพราะฟังคำประจบสอบพอวังฟังคำยุยงแต่แข็งแสแกเก็บเอาไว้มากๆหัวก็หนักถ้าหูเบาจริงๆมันต้องหูไม่รับ คำไปจบซอบพอไม่รับการสรรเสริญยินยออย่างนี้เรียวหูวเบาอย่างหูพระราารอรหันต์เช่นเดียวกับหูของพระอราหันต์หรือว,ว่าหูของพระพุทธรูปอย่างนี้หูท่านเบาไม่มีขี้หูคือไม่มีของเหลวในหูเอามาคุยกันต่อไปดีกว่าเรื่องมันจะยืดคนพูดมากจะมันลำบาก เพราะนั้นว่าท่านกล่าวต่อไปว่าตามธรรมดาของโลกย่อมจะมอีอย่างนี้ตลอดการคือผู้ที่ทรงอำนาจวาสนานี่กับความเป็นคนหูเบามันจะเป็นของคู่กันคือหมายความถ้ามีอำนาจวาสนานมาขึ้นมาก็มีคนยกยอปอปั้นยกแบบนั้นยอมแบบนี้ ยกบ่อยๆย่อบ่อยๆใจมันก็อดไม่ได้นัเข้าแลวเข้าก็ต้องเชื่อถ้าใครได้เคยอ่านท่านกล่าวว่าถ้าใครได้เคยอ่านสมมติเอานะว่าใครเคยเคยอ่านพงศาวดารจริงก็ดีหรือแม้ว่าประวัติศาสตร์ของท่านชาติไทยก็ดี เห็นว่าคนหูเบานี้มักจะทำให้บ้านเมืองพินาศทิพหายอยู่เสมอเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันความจริงคนหัวเบาหรือเมาในอำนาจคนประเภทนี้ทำชาติเมืองพินาศเราจะเห็นได้ตามประวัติศาสตร์ว่าบางทีความมั่นคงของบ้านเรายังไม่มี แต่ว่าเพื่อนบ้านเข้ามาทำให้เรามีสานะเศรษฐกิจพอทรงตัวได้เพราะอาศัยเขาแต่เพราะคณหูเบาเพราะเพราะมวัวเมาในอํานาจกลับแต่เพื่อคนที่เขาช่วยชาติให้มีความมั่นคงออกไปเพราะในสุดไอเราไม่สามารถจะช่วยตัวได้ก็ทำให้คนของคนของประเทศเรา ต้องตกงานตกกายเข้าป่าเข้าดงไม่มีจะกินไม่มีที่จะนอนกันนับเป็นล้านล้านคนนี่ในสมัยโบราณน,นะที่อาตมาพูดในพูดสมัยโบราณท่านถอยหลังไปหาประวัติศาสตร์ท่านจะพบี่บ้านเรืองหรือบ้านเมืองเราต้องประสบกับความย่อยยับอย่างในสมัยกรงุงศรีอยุธยาเป็นต้น ที่บ้านเมืองของเราต้องค่ายพังแพงพังไปตั้งสองครั้งสองหลก็เพราะว่าคนหูเบาเป็นสําคัญแต่ว่าในสมัยรัตนโกสินนีนั้นถ้าเราไม่ลืมกันบ้านเมืองเราก็เกือบจะพินาศไปเพราะพวกคนบางคนที่มีหูหูเบาแล้วก็เมาในอำนาจถ้านนงตนว่าเป็นคนพิเศษเป็นคนดี แต่เลือแท้จริงๆเราเอาผีเข้ามาครองเมืองกันเวลานี้พระราชอำนาจไม่ได้อยู่ที่พระมหากษัตริย์อำนาจอยู่ที่คนบริหารเราก็พบก,กันมาในสมัยที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยบางครั้งเราก็ต้องเรียกกันว่าประชาธิปไตยตายกันไปหมดบ้านเมืองพินาศย่อยยับ เงินทองในท้องประครังก็พินาศไปด้วยแต่ว่าคนพวกนี้ดีเขาจะมีความรู้สึกตัวก็หาไม่ยังเข้าใจว่าตนเป็นคนดีแต่ขอภัยคนประเภทนี้คงจะตายไปหมดแล้วการที่เอาผีมานินทาก็ไม่เป็นการสมควรแต่ว่าถ้าจะไม่พูดไว้มันก็ไม่ดีเพราะประวัติศาสตร์มีอยู่ ฉันในฐานะนาเดีตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรม,มครูก็ต้องขออภัยท่านที่นำเรื่องที่ไม่สมควรจะพูดมาพูดกันนี่ก็ดีเหมือนกันจะได้เตือนใจบุคคลทั้งหลายที่จะครองเมืองต่อไปถ้ามีอำนาจราชศัก์แล้วก็จงเข้าใจในตัวเองไว้บ้างว่าเราไม่ชอบใจใครที่เขาไทายทำอะไรไว้ ที่มันเป็นทางแห่งความพินาศจงละเว้นการกระทำอย่างนั้นเสียจงคิดว่าอำนาจราชสักยศมีได้แต่การเสื่อมยศย่อมมีถ้าหากว่าการครองราชบนสมมติว่ามีอำนาจวาสนาในการบริหารประเทศข้าเราจะต้องออกก็ออกตามวาระอย่าออกอย่างเขาเฉดมันจะเสียใจไปหลัง เล่าเรื่องนี้กันต่อไปพระเจ้าอุปราชโอรรชนกผู้เป็นน้องก็<อ>ถูกคนไปจบสอบพอกล่าวหากล่าวหาว่าท่านจะเป็นขบถหรือก็ไปฟ้องพระเจ้ากรมท่ิลาว่าพ้าเจ้าน้องยาเธอจะทำการขบฏ คิดคดแต่ผู้พี่ชายเพราะเจ้าอุปราชทรงอำนาจในทางบเมืองมากเพราะอะไรท่านนี้เพราะว่าพระราชาเนี่ถ้ามีมหาอุปราชมหาอุปราชนี่ก็มีตำแหน่งคล,าคลา้ายๆกับเป็นเลขารองลงมาถ้าอย่างน้อยๆแล้วก็พูดกันสมัยปัจจุบันก็มีอำนาจคล้ายๆกับประหลัดกระทรวง ระหรัดกวรก็คุมงานประจำมาทั้งหมดรมัฐมนตรีก็มีแต่นโยบายฉะนั้นมหาปราชมีอำนาจในบ้านเมืองมากจึงมีจึงถูกยุยงแต่แข่งแสะพี่ชายคิดว่าน้องชายจะกระหมดจะกรบดท่านกล่าวว่าในครั้งแรกพระราชาก็ไม่เชื่อ ต่อมาครั้งที่สองครั้งที่สามไอ้พลมที่มาพัดมาในอากาศที่มัร้ายแรงมีความสําคัญน้อยไม,ไ,มไม่สามารถไมม่สาารถจะทำใจของคนให้ลองลอยไปได้แต่ว่าลมปากที่สำคัญมากเพราะว่าถูกกราบหูเข้าไปบ่อยใจของคนที่มีกิเลสก็ลังเลเพราะคลายหลายวาระเข้าก็เกิดความเชื่อ เชื่อเขาซะแล้วเชื่อเสียจนลืมว่าผู้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าจะเป็นขบถนั้นเป็นน้องของพระองค์ที่คลานตามกันมาแทๆ้ๆแต่ความจริงก็ไม่แน่เหมือนกันนะพี่กับน้องนี่จะถือว่าซื่อสัตย์สุจริตก,กันแท้ๆก็ไม่แน่ถ้าเป็นโดนไอ้เจ้าน้องสารพัดพิษเข้าแล้วก็แย่เหมือนกัน ดีไม่ดีให้มันก็ฆ่าได้ท่านกล่าวว่าเข้าลักษณะที่เข้าหลักว่าอะไรเสาอันเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลักไปมาพักบ่อยๆเข้าเสายังไหวไม่ความรักระหว่างพี่กับน้องก็ตัดได้ถึงกับใส่ให้จับ สั่งให้จับมาหาปราชญไปคุมขังไว้ที่แห่งหนึ่งโดยหาความผิดนี่ได้นี่พระราชาและผู้มีอำนาจหูหนักมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หูเบาหูหนักรับคำติรับคำเตียนร,ร,รับคำยุงยงส่งเสริมกลายเป็นไอ้เท่าสารพัดพิษไปคำว่าอ๋อ ขอภัยนะเท่าศัพท์นี้ไปชนกับใครขอภัยด้วยไม่มีเจตนาเพื่อใช้ใครการใช้ศัพท์ว่าเท่าสารพัดพิษเนี่ยแตมาใช้สุดสมอเสมอเพราะพิษเจร้ายเป็นราชาผู้ใหญ่ต้องอยู่ในทศพิษราชธรรมแต่การที่มาฟังความคนประจบซอฟ์พอแบบนี้เขาต้องถือว่าเท่าสารพัดพิษคือมีพิษทุกอย่าง แม้แต่คนดีก็หาทางปราดประหารได้ท่านบอกว่าคนล้มอย่าเพิ่งข้ามทําไมล้มแล้วก็ข้ามได้แต่คนจันไรประเภทนี้แต่ใครล้มอะไรเหยียบเมื่อนั้นเพราะว่าเป็นคนไร้สติไร้ปัญญาไร้การพิจรารณาซึ่งตรงกันข้ามกับคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่งแต่ว่านิสสัมมะกระนังสยโยใขค้ควรเสียก่อนแล้วยังทำดีกว่านี่พระราชาผู้เมีอำ่ายขาดการไข้ควนอย่างนี้ต้องเรียกว่าไอเท่าสารพัดพิษทั้งทั้งที่น้องไม่มีความผิดคนไม่มีความผิดก็สั่งไปควบคุมกักขังไว้อย่างแข็งแรงต่อมาพระอุปราชถูกควบคุมโดยหาความผิดไม่ได้ ก็เกิดจะหลบหลีกหนีออกไปคิดว่าจะหนีออไปจึงตั้งสตยาที่ฐานว่าเดชะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตัวขา้าพเจ้านี้ไม่ได้คิดร้ายคิดคตทรยศต่อพี่ชายเลยแต่กลับถูกจับคุงขังทำโทษซึงหาความผิดไม่ได้ ถ้าใจเข้าพเจ้าซื่อสัตว์ตว่อพี่ชายจริงแล้วก็ขอได้โปรดให้โซ่ตรวนนี้จงหลุดออกจากตนถ้อย่านันนะแล้วประตูคุกก็จงเปิดออกเห็นพระจักเถิดนี่เป็นคำอธิษฐานความจริงถ้อยคำแบบนี้บางทีคนปัจจุบันก็จะหาว่าเพ้อเกินไป แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศาสานาสงัดก็คงจะจริงความจริงคำอธิฐานนี้มีผลสำหรับคนดีเท่านั้นแต่คนเลวไม่ไม,ไม,ไม่ไม่มีทางเป็นอนุนวาท่านโพระชน,นกท่านเป็นคนดีธรรมเาประาดนี่นะท่านเป็นคนดีานนนดอาศัยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมีหรือเปล่าก็ไม่รู้พระเสื้อเมืองพระกางเกงเมือง ก็เป็นอันว่าเวลานี้ที่เราเรียกกันว่าพระสยามเทวาธิราชโดยอำนาจวาจาคือได้น่ายความเสื่อสัตจจริตสุจริตความเป็นคนดีพอสิ้นคำมด,ดีฐานเท่านั้นเดิ่มน่ายความสุจริตของท่านพระมหาอุปราชบรรดาเครื่องจองจำทั้งหลายก็หลุดออกจากบ่อพระวรากายของพระองค์ ประตูเรือนจำเขาเปิดแบบอัศจรรย์บรรทันมหาอุปรลาชก็เลยเหนียอาไได้จากนั้นก็ไปซุ่มซ่อนในตามชายแดนดูไม่ได้แล้วสิ <c oughs> ขผืนอยู่ยังไงเขาขังแล้วก็ปล่อยหนีออกไปเขาก็ตามฆ่าต่อมาบรรดาพวกคนลเมืองได้ทราบข่าวว่าพระอุปราชหนีมาจากคุกในแล้ว แล้วเขาเขาก็เห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เชื่อถือไม่ได้ครบแต่คนประจบสอบพรอไม่มีการทรงธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นท่านพระมหาอุปราชเป็นคนบริหารประเทศแทนพระราชาเป็นผู้สั่งท่านเข้าถึงคน มันดาประชาชนมีความรักมีความกรพบเพราะท่านเป็นคนเป็นผู้ทรงธรรมมีน้ำใจดีอบอ้อมอารีต่อคนไม่ล้างผลาญเงินในท้องพระครังไม่ใช่ว่ามีอำนาจแล้วก็จัดสรรเงินเอาไปล้างผลาญกินกันแบ่งกันอย่างสมมติว่า ไอ้ใครที่เขาไม่ขาดทุนก็บอกว่าเขาขาดทุนจะเอาเงินไปเกลือกคุณแต่แบ่งเข้ากระเป๋าซะบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นเมื่อบรรดาประชาชนเห็นว่าพระราชานี่คบไม่ได้เชื่อคนประจบสอบอแม้แต่น้องในไส้เช่นพระมหาอุปราชซึ่งเป็นคนดีก็สามารถจะก็ยังจับเอาไปฆ่าเอาไปขังเสีย แล้วก็ถ้าคนอย่างเราล่ะคนดีอย่างนั้นน้องชายท่านคิดฆ่าได้คนอย่างเราท่านก็อาจจะฆ่าได้เหมือนกันคิดอย่างนั้นพระอาศัยความรักในพระมหาอุปร,ราชมาก่อนเห็นว่าท่านทรงความยุติธรรมยึงได้พากันไปเข้าไปเฝ้าและไปสมัครสมัครเป็นพักเป็นพวกพระเจ้าอุปร,ราชเป็นมากอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อพระมาหาอราดได้ไพร่คนมากตอนนี้คนมากขึ้นแล้วตอนนี้พระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าส่งคนติดตามเช่นแล้วในตอนก่อนส่งคนติดตามแล้วแท่งหน,นีไปไกลไม่พบตอนนี้ปรากฏว่าพระมาหาอราดมีคนมากจัดเป็นกําลังกองทัพไปเต็มที่แล้วพระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าตาม เพราะว่ากลัวจะเกิดสึกสงครามขึ้นกลางเมืองด้วยทราบดีว่าถ้าส่งคนออกไปจับพระมหาอุปราชก็จะต้องสูงก็เลยทำใจดีไม่ติดตามให้ใจดีตอนนี้ใจดีเพราะกลัวไม่ใจดีเพราะเบีขาแล้วไม่ได้ใจดีเพราะเมตตาสำหรับพระมหาอุปราช มืรวบรวมไพ่ผลได้พอสมงคนแล้วก็คิดป่าในสมัยครั้งก่อนเราเสื้อสัตว์สุจรจติกับพี่ชายแต่ก็ถูกพี่ชายหาว่าเราเป็นขบฏจับมาคุมขังจะต้องทำจนถึงต้องทำสัตยาธิฐานยิงได้หลุดออกมาได้ตอนนี้ไปเราจะต้องทำความชั่วตอบแทนพี่ชายสิบ้าง ความจริงจะหาว่าท่านชั่วก็ไม่ได้หลังจากที่พระมหาอุปราชต้องถูกขังและโพ่นอำนาจไปบรรดาเจ้าพวกประจบสอบพอทั้งหลายเหล่านั้นก็เข้าไปขอสิทธิพิเศษในฐานะที่พระราชาทรงโปรดเบียดเบียบนบรรดาประชาราชทั้งหลายดีไม่ดีกองทหารตั้งอยู่ตรงนี้ มันก็ยุให้คนให้เลื่อนทหารไปตั้งอยู่ตรงโน้นเงินในท่อแวดข้ังดินดีก็ออกมาแบ่งกันใช้เสียแบ่งกันกินเสียแล้วเก็บภาษีก่อนละสันดอนไม่นับในที่สุดก็เบียดเบียนประชากรหลายพวกพ้องของเขาดีอกดีใจกันร่ำรวยกันมากแต่ถ้าว่าประชาราช์ทั้งหลายหน้าเศร้าไปตามๆกัน นี่ทนไม่ไหวแล้วพากันหนีไปหาพระมหาปราชก็ไปเล่าความจริงให้ฟังว่าเวลานี้ไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเต็มไปด้วยความยุคเห็นเพราะคนจังอะไรมันคมเหงน้ำใจสิง่งกันและกันต้องการอะไรอย่างแบบไหนมันเอาทางนั้น แม้แต่บ้านเรือนของใครสถานที่ใดๆที่เป็นส่วนกลางมันไม่ชอบใจพวกมันเผามันก็ไม่มีความผิดแต่พวกเราทำอะไรขึ้นมาสักนิดมันหาว่ามีความผิดจับไปลงโทษด,ด้วยนานาเหตุนานาประการเป็นอันว่าเมื่อประหาอุปราชทราบหเหตุการณ์ดังนั้นก็ตื่นตันใจ สงสาราบรรดาประชาชนทั้งหลายว่าโอ๋หนอพี่ชายของเรานี่เป็นพานสี่จริงๆบรรดารานดรชายและหญิงได้รับความทุกข์แบบนี้ทนไม่ได้จึงตัดสินใจว่าถ้าใครก็ดีถ้าใครเขาคิดว่าเรานี้เป็นขบถเราก็ยอมถ้าหากเราก็จะยอมตายเพื่อความสุขของคนหมู่ใหญ่ ยังได้ตัดสินใจว่าถ้ากันถ้าเช่นนั้นเราก็จะต้องขอยึดอำนาจในการปกครองเอารวลาชานี้เป็นได้สักแปดเดือนแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบ <c oughs> เป็นพระราชาได้หน่อยเดียวในหูแววแววเบาๆที่แรกก็หูเบานะักข้าวนั้ก็หูหนักขอรับคำพ่อหยอยุโยงส่งเสริม ไม่ทราบว่าเป็นพระราชาครบปีหรือเปล่าเป็นอันว่าพระเจ้าโอรชนกก็รวบรวมพรไพรพล,ลพระมหาอุปร,ราชนะมีสะเสบียงอาหารพร้อมแล้วก็ยกกองทัพเข้ามายัางเมืองมิถิลามหานครบรรดาหัวเมืองไรทางรู้ข่าวว่าทัพของพระมหาอุปร,ราชเค้ื่อนเข้ามาก็ไม่มีใครสู้ จะไปสู้ยังไงก็เกลียดไอ้คนไปจบพระราชาแล้วก็เกลียดพระราชาหูเบาหาคนสู้ไม่ได้กลับยกพวกไปเข้ากับพระมหาพระราอีแทนที่จนะสู้ในยกกำลังพลมีเท่าไรร่วมโดยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเด็กคนแก่ไปได้วยกันหมดอาวุธยุทธภพอุปกรอ,อย่างอื่นไม่มีก็เอา จอบบ้างเสียมบ้างรากบ้างกระบองบ้างถือไปเป็นแถวกลายเป็นทัพมาวมาก็มีทั้งคนหนุม่มทั้งคนสาวทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งผู้ชายผู้หญิงกองทัพใหญ่มากเมื่อพระเจ้าโพลชนก็เลยได้คนมากขึ้นเอาแหมนี่ต้องสื่อเขียนยังไงเนาะเป็นอันว่าพระมหาอุปราชก็เลยได้คนมากขึ้น ทัพก็ยกมาได้โดยรวดเร็วเพราะหาคนต้านทานไม่ได้ไม่มีใครทานมีแต่เขาสนับสนุนมาจนกระทั่งถึงชาญพรศน,นจึงมีสารส่งเข้าไปทารบเนี่ยีตอนทารบนี่มันนึกถึงพระเจ้ายี่อ้ายเ้าเจ้ายนะี่นที่พระราชวินดาตายแล้วสองพี่น้องนี่เกิดแย่งราชสมบัติ นี่อาจจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่ว่านี่ไม่มีคนที่สามนะถ้ามีสองเท่านั้นแหละพระเจ้าไอ้โจยีนะมีพระเจ้าสามพระยาอยู่ด้วยรบกันไปรบกันมาเลยตายทั้งสองคนพระเจ้าสามพระยาไม่ได้เคยคิดว่าจะเป็นพระราชาเลยต้องเป็นพระราชาแต่องค์นี้ไม่อย่างนั้นจึงจึงส่งสายเข้าไปท้าว่าพระเจ้าพี่ ครั้งก่อนหม่อมฉันเคยไม่เคยคิดประทุษร้ายแต่พระองค์เลยแต่หม่อมฉันก็ต้องถูกกักขังจองจำทำโทษทั้งๆที่พระเจ้าพี่ไม่ได้พิจรารณาเสียก่อนเชื่อแต่คำคนคนประจบสอบรอนี่เป็นแบบนี้นะัยคนเชื่อคนประจบซอพอเนี่ยสัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญากันว่าอย่างไงไม่เป็นสัญญาตามเดิมเป็นพี่เป็นน้องกันแทนที่จะรักกันก็ไปเชื่อคนอื่นยกยอปอปั้นถือว่าก,กอดคอกันมาอย่างไงก็ต้องไปอย่างนั้นดีไม่ดีก็อยากจะเป็นประธานาธิบดีอยากจะเป็นกษัตริย์อยากจะเป็นอะไรต่ออะไรมันก็เยอะแยะโ่าโหโ,โลกเวลานี้พิจารณาก็ไม่ไหวไอ้คนประเภทโลก หูเบาก็ดีโลบโมโทสันประจบสอพพอก็ดีคนประเภทนี้ทำให้คนดีบไรรลัยมาเยอะแล้วฉะนั้นท่านที่บริหารบ้านบริหารเมืองเนะี่ยโปรดอย่าลืมอ่านประวัติศาสตร์ตอนที่เข้ามาดีก็จงดีตลอดไปถ้าไม่ดีเมื่อไรก็พังเมื่อนั้น ว่าคนพลเมืองท่านหลายทุกคนเขามีน้ำใจเขามีชีวิตจิตใจเขามีความรู้สึกไม่ใช่ตุ๊กตาอย่าคิดว่าพอมีอำนาจวาสนาและยธรรได้ทุกอย่างนั้นบรรลัยมาหลายๆแล้วจำไม่ด้วยเป็นนั้นว่าทางบอกต่อไปว่าที่พระเจ้าพี่เชื่อคำคนประจบสอบเราบัตรนี้หม่อมฉัน จะต้องคิดตัวทุสจรายเจ้าต่อเจ้าพี่บังละเ่าน,นตอบเมื่อก่อนนี้หม่อมฉันสดจริตมีความกระตันอยู่รู้คุณเคารพพระเจ้าพี่เจ้าพี่หาวหม่อมฉันเป็นขบฏตอนนี้ก็ต้องขอเป็นกบฏแม่ถ้าจะให้เกิดสงครามก็ขอให้พระเจ้าพี่หมายความถ้าไม่ต้องการให้เกิดสงคราม ก็ข,ขอให้พระเจ้าพี่มอบราชสมบัติให้กหมมฉันเสียแต่โดยดีถ้าไม่ให้ก็จงเร่งเตรียมตัวออกมาชนช่างกหมมฉันในวันรุ่งขึ้นเมื่อเรื่องนี้คล้ายกับเรื่องพระเจ้าไอา้เจ้ายี่พอดีสู้กันตัวถ้าตัวเรื่องทหารอย่าไปยุ่งเขาไม่ยุ่งเรามันสองคนนี่ เมื่อไม่รักกันในฐานะพี่ในฐานะน้องก็มารบก,กันตัวต่อต,ต,ตัวดีกว่าไหมเก่งจริงๆแม่นี่เจ้าเท่าสารพัดพิษมันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันต่อไปนะเหลวเวลาอีกสองนาทีเอา้าสองนาทีก็ว่าไปฝ่ายพระเจ้าอริธาชนกพอมาถึงตอนนี้เข้าก็ต้องตกบันไดพลอยโจรสิพระเจ้าพี่เนี่ย ยึงคิดว่าเอถ้าเราไม่ยกไปรบกบเขาจะมอบให้มันก็ไม่เป็นเรื่องมันก็ต้องสูกส้กันสู้ได้หรือไม่ได้ก็จำใจจะต้องสู้ถือว่าเป็นขัติยะมณะกษัตริย์ต้องมีมาณะในฐานะกษัตริย์สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็สู้ถ้าสู้ได้แล้วก็อยู่ไปหลายปีถ้าสู้ไม่ได้วันพรุ่งนี้เราตายแน่ เป็นอันว่าเท่าสารพัดพิษตัดสินใจว่าต้องสู้ถ้าไม่สู้เขาจะถือว่าไม่เป็นกษัตริย์แต่ในขณะเดียวกันนั้นพระองค์ก็ทรง,งเรียกพระมะเหสีมาเวลานั้นพระมะเหสีกำลงังทรงเดัะอยู่พระเจ้าริธาราชาจึงได้ตัดเรียกมาแล้วก็สั่งว่าน้องหญิง ขึ้นเชื่อว่าสงครามแล้วไม่ดีเลยเพราะมีแต่ความพินาศเท่านั้นเหมือนกับการสาดน้ำรถกันย่อมเปียกปอนไปด้วยกันทย้งสองฝ่ายจะชนะฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้หมายความว่าการชนะนั่นก็ต้องชนะชนะกันแน่แต่ฝ่ายชนะก็จะต้องมีแผลถ้งแม้ายังไม่ตาย พี่จะต้องยกพลออกไปสู้กับเจ้าโปราชนกผู้เป็นน้องหากพี่เป็นอะไรไปแล้วก็เจ้าจงพยายามรักษาคันไวให้จงดีเจ้าจงคิดถึงลูกของเราไว้มากมาสั่งเสียพระชายาแล้วก็ทรงยกคนออกไปเพื่อจะไปสู้กับน,น้องชายแต่ถ้าว่าการจะไปนีม่มันกลายเป็นลางสังหรณ์ แต่ด้าว,ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นสาวกขององค์สมเด็จปะิินวรวันนี้ยกทัพไปไม่ได้ประตูเมืองเปิดไม่ทันเพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดเสร็จแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความศักสวัสิทิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี